ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา ความเคลื่อนไหวด้านยุทธศาสตร์ทางทะเลของภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ได้รับความสนใจจากทั่วโลก ประเทศไทยซึ่งมีพรมแดนทางทะเลยาวและตั้งอยู่ในจุดยุทธศาสตร์สำคัญกำลังก้าวเข้าสู่ยุคใหม่ของขีดความสามารถทางทะเลด้วยการจัดหาเรือดำน้ำชั้น เอส ยี่สิบหก ที จากสาธารณรัฐประชาชนจีน ซึ่งเป็นเรือดำน้ำดีเซลไฟฟ้าที่ออกแบบมาให้สามารถปฏิบัติการได้อย่างเงียบและอยู่ใต้น้ำได้นานด้วยเทคโนโลยีระบบขับเคลื่อน ไอ้วงเล็บเปิด Air Independent Propulsion วงเล็บปิด ที่ทำให้เรืออยู่ใต้น้ำได้หลายสัปดาห์โดยไม่ต้องลอยขึ้นมา การจัดหาเรือดำน้ำลำนี้จึงถือเป็นก้าวสำคัญของกองทัพเรือไทย โดยในปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบ ได้มีการลงนามสัญญาจัดหาเรือดำน้ำ เอส ยี่สิบหก ที กับจีน ด้วยมูลค่าโครงการประมาณ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย ล้านบาท ซึ่งรวมทั้งระบบอาวุธ การฝึกอบรม การถ่ายทอดเทคโนโลยี และการสนับสนุนด้านโลจิสติกส์ระยะยาว เมื่อส่งมอบและพร้อมปฏิบัติการ เรือดำน้ำลำนี้จะช่วยยกระดับกองทัพเรือไทยให้มีขีดความสามารถใต้น้ำที่ทันสมัยที่สุดในภูมิภาค และสามารถสอดแนมอ ป้องปราม และโจมตีเป้าหมายทางทะเลได้อย่างมีประสิทธิภาพหลายฝ่ายตั้งคำถามถึงความจำเป็นของไทยในการจัดหาเรือดำน้ำ เนื่องจากปัจจุบันยังไม่มีภัยคุกคามทางทะเลที่ชัดเจน แต่เมื่อพิจารณาสถานการณ์ในทะเลจีนใต้ ช่องแคบมะละกา และแนวโน้มการเสริมสร้างกองทัพเรือของประเทศเพื่อนบ้าน เช่น เวียดนาม สิงคโปร์ มาเลเซีย อินโดนีเซีย และฟิลิปปินส์ที่ต่างมีเรือดำน้ำในครอบครอง การไม่มีเรือดำน้ำของไทยจึงถูกมองว่าเป็นจุดอ่อนทางยุทธศาสตร์ เรือดำน้ำ เอส ยี่สิบหก ที จะช่วยเพิ่มความสามารถในการลาดตระเวนและควบคุมเขตแดนทางทะเล โดยเฉพาะในทะเลอันดามันและอ่าวไทย ซึ่งเป็นพื้นที่ที่มีทรัพยากรสำคัญ เช่น แหล่งก๊าซธรรมชาติและเส้นทางการเดินเรือระหว่างประเทศที่มีมูลค่าทางเศรษฐกิจมหาศาล อีกทั้งยังเป็นสัญลักษณ์ของอำนาจเชิงป้องปรามที่ทำให้ประเทศอื่นต้องทบทวนก่อนจะดำเนินการใดข้อที่อาจกระทบต่ออธิปไตยของไทยเรือดำน้ำ เอส ยี่สิบหก ที มีความยาวประมาณ เจ็ดสิบเจ็ดจุดเจ็ด เมตร กว้าง แปดจุดสี่ เมตร สามารถดำน้ำลึกได้ถึง สามร้อย เมตร มีความเร็วใต้น้ำราว สิบเจ็ด นอต และระยะปฏิบัติการกว่า แปดพัน กิโลเมตร ระบบขับเคลื่อนช่วยให้สามารถอยู่ใต้น้ำได้ถึง ยี่สิบ วันโดยไม่ต้องลอยขึ้นมารับอากาศ จึงตรวจจับได้ยาก ด้านอาวุธติดตั้งท่อยิงตอร์ปิโดขนาด ห้าร้อยสามสิบสาม มิลลิเมตร จำนวน หก ท่อ รองรับทั้งตอร์ปิโดและอาวุธปล่อยนำวิถีต่อต้านเรือ อีกทั้งสามารถติดตั้งทุ่นระเบิดใต้ทะเลได้ โดยคาดว่าจะติดตั้งตอร์ปิโดรุ่นใหม่ ยู หก ของจีนที่มีความเร็วและความแม่นยำสูง แม้จะมีเสียงคัดค้านเรื่องการจัดหาเรือจากจีน แต่ผู้สนับสนุนมองว่าจีนให้ความคุ้มค่าด้านราคา การถ่ายทอดเทคโนโลยี และการสนับสนุนระยะยาว อีกทั้งจีนยังมีประสบการณ์ในการส่งออกเรือดำน้ำให้กับประเทศต่างๆ เช่น ปากีสถาน บังกลาเทศ และเมียนมา ทำให้ไทยเลือกจีนเป็นพันธมิตรในโครงการนี้ ภายใต้ข้อตกลงยังมีการถ่ายทอดเทคโนโลยีให้ไทย เช่น การฝึกบุคลากร การสร้างศูนย์ซ่อมบำรุง และการปูทางสำหรับการพัฒนาเรือดำน้ำในอนาคตความเคลื่อนไหวของไทยในครั้งนี้เป็นส่วนหนึ่งของแนวโน้มทั่วโลกที่ให้ความสำคัญกับเรือดำน้ำมากขึ้น และการเพิ่มขีดความสามารถใต้น้ำในภูมิภาคทำให้สมดุลอำนาจเปลี่ยนไป เรือ S ยี่สิบหก ที ของไทยจึงอาจเป็นหมากสำคัญที่เปลี่ยนเกมยุทธศาสตร์เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เมื่อเรือประจำการ ไทยจะสามารถส่งเรือออกลาดตระเวนแบบเงียบ สอดแนมข้อมูลข่าวกรอง และพร้อมปฏิบัติการฉุกเฉินได้ทุกเวลา ความสามารถดังกล่าวจะช่วยเสริมภารกิจการป้องกันอธิปไตยและการควบคุมเส้นทางเดินเรือสำคัญ รวมถึงการตอบโต้ภัยคุกคามที่อาจเกิดขึ้นในอนาคตในมิติการเมืองและการทูต การมีเรือดำน้ำช่วยเพิ่มอิทธิพลของไทยในเวทีระหว่างประเทศ และแสดงถึงศักยภาพการป้องกันตนเอง แม้โครงการจะประสบความล่าช้าจากปัญหาทางเทคนิคและสถานการณ์โควิด สิบเก้า แต่จีนยังคงดำเนินงานต่อไปและคาดว่าจะส่งมอบเรือได้ในไม่กี่ปีข้างหน้า ขณะที่กองทัพเรือไทยก็เตรียมความพร้อมด้วยการส่งเจ้าหน้าที่ไปฝึกอย่างต่อเนื่อง สังคมไทยมีทั้งผู้สนับสนุนและคัดค้าน ฝ่ายที่สนับสนุนเห็นว่าจำเป็นต้องยกระดับขีดความสามารถทางทหารเพื่อไม่ให้ล้าหลังประเทศเพื่อนบ้าน ส่วนฝ่ายคัดค้านมองว่าควรนำงบประมาณไปใช้ในการพัฒนาด้านอื่นก่อน อย่างไรก็ตาม เมื่อเรือดำน้ำ S ยี่สิบหก ที เข้าประจำการเต็มรูปแบบ ศักยภาพทางทะเลของไทยจะเปลี่ยนไปอย่างชัดเจน และกลายเป็นจุดเริ่มต้นของอุตสาหกรรมต่อเรือดำน้ำในประเทศ การมีบุคลากรที่เชี่ยวชาญและการถ่ายทอดเทคโนโลยีจะเป็นก้าวสำคัญสู่การพึ่งพาตนเองในอนาคตเรือดำน้ำ S ยี่สิบหก ที ไม่ได้เป็นเพียงยุทโธปกรณ์ของกองทัพ แต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของความก้าวหน้าและการเปลี่ยนผ่านสู่ยุคใหม่ของความมั่นคงทางทะเลของชาติ เป็นเครื่องมือในการปกป้องผลประโยชน์ทางทะเลของไทยและสร้างความเชื่อมั่นให้ประชาชน นอกจากนี้ยังเป็นสัญญาณให้โลกเห็นว่าไทยให้ความสำคัญกับการป้องกันตนเองในยุคที่ภัยคุกคามมีหลายรูปแบบ ทั้งสงครามข้อมูล การสอดแนม และกลุ่มก่อการร้าย เรือดำน้ำที่มีขีดความสามารถในการปฏิบัติการล่องหนจึงเป็นอาวุธเชิงจิตวิทยาที่ทรงพลัง สามารถทำให้ฝ่ายตรงข้ามลังเลแม้เพียงแค่การปรากฏตัวในพื้นที่ยุทธศาสตร์เทคโนโลยีความมั่นคงไม่สามารถมองข้ามได้อีกต่อไป ประเทศที่ไม่มีศักยภาพในการป้องกันตนเองอาจตกเป็นเป้าหมายทางเศรษฐกิจ การเมือง หรือแม้กระทั่งการทหารได้ง่าย การเริ่มต้นด้วยเรือดำน้ำเพียงลำแรกจึงเป็นการวางรากฐานสำหรับอนาคตที่อาจพัฒนาไปสู่การสร้างเรือดำน้ำเองภายในประเทศ หากมีการลงทุนในบุคลากร วิทยาศาสตร์ วิศวกรรม และความร่วมมือระยะยาวกับพันธมิตร เรือดำน้ำ S ยี่สิบหก ที จะประจำการที่ฐานทัพเรือสัตหีบซึ่งมีการเตรียมความพร้อมทั้งด้านท่าเรือ ซ่อมบำรุง และการฝึกบุคลากร การสร้างโครงสร้างพื้นฐานเหล่านี้เป็นเรื่องสำคัญพอๆกับตัวเรือเองโครงการนี้ยังสะท้อนถึงความสัมพันธ์ไทยจีนที่ลึกซึ้งขึ้น และอาจเปิดทางให้ความร่วมมือในด้านอื่น เช่น ระบบป้องกันภัยทางอากาศ อากาศยานไร้คนขับ หรืออาวุธอัจฉริยะ อย่างไรก็ตาม ไทยจำเป็นต้องรักษาสมดุลความสัมพันธ์กับพันธมิตรเดิมอย่างสหรัฐอเมริกา ญี่ปุ่น และอินเดีย เพื่อไม่ให้เกิดความขัดแย้งทางยุทธศาสตร์ เมื่อเรือดำน้ำเข้าสู่การปฏิบัติการจริง ประชาชนไทยจะเห็นภาพชัดเจนว่ากองทัพไม่ได้มีเพียงหน้าที่รบ แต่ยังพร้อมช่วยเหลือในสถานการณ์ฉุกเฉิน เช่น ภัยพิบัติ การค้นหาและกู้ภัยทางทะเล และภารกิจด้านมนุษยธรรมนอกจากนี้ โครงการเรือดำน้ำยังส่งผลดีต่อเศรษฐกิจในด้านการจ้างงาน การพัฒนาอุตสาหกรรมต่อเรือ การผลิตชิ้นส่วน และการดึงดูดการลงทุนจากต่างชาติ หากรัฐบาลผลักดันนโยบายอุตสาหกรรมป้องกันประเทศอย่างจริงจัง ไทยอาจก้าวสู่ยุคใหม่ของการพึ่งพาตนเอง การมีเรือดำน้ำไม่ใช่เรื่องของการแสดงพลังเพียงอย่างเดียว แต่เป็นการปกป้องสิทธิและผลประโยชน์ของชาติทั้งในวันนี้และอนาคต เอส ยี่สิบหก ที จึงเป็นสัญลักษณ์แห่งความมั่นใจและความพร้อมของไทยในการก้าวสู่อนาคต ไม่ว่าบนบก ใต้น้ำ หรือในเวทีระหว่างประเทศ และในวันที่เรือดำน้ำลำนี้แล่นเงียบอยู่ใต้ท้องทะเล คนไทยทุกคนสามารถมั่นใจได้ว่ามีผู้เฝ้าปกป้องและรักษาความปลอดภัยของชาติอยู่เสมอการจัดหาเรือดำน้ำ เอส ยี่สิบหก ที ของไทยไม่ได้เป็นเพียงเรื่องของการเสริมขีดความสามารถทางทหารเท่านั้น แต่ยังสะท้อนถึงการเปลี่ยนแปลงเชิงโครงสร้างของการบริหารด้านความมั่นคงในภาพรวม เพราะการลงทุนในยุทโธปกรณ์ประเภทเรือดำน้ำต้องอาศัยการวางแผนระยะยาว ทั้งการดูแลบำรุงรักษา การฝึกบุคลากรที่มีความชำนาญ และการสร้างเครือข่ายสนับสนุนที่พร้อมทำงานร่วมกันตลอดอายุการใช้งานของเรือ ซึ่งอาจนานกว่า สามสิบ ปี การมีเรือดำน้ำเพียงลำเดียวอาจไม่เพียงพอต่อการปฏิบัติการในภารกิจจริง เนื่องจากเรือดำน้ำต้องมีรอบการซ่อมบำรุง การเตรียมพร้อม และการฝึกซ้อม ดังนั้นอนาคตของกองทัพเรือไทยอาจต้องมีแผนจัดหาลำที่ สอง และ สาม เพื่อให้การลาดตระเวนและปฏิบัติการใต้น้ำมีความต่อเนื่องและยั่งยืนเรือดำน้ำยังถือเป็นอาวุธที่มีอำนาจการป้องปรามเชิงยุทธศาสตร์ วงเล็บเปิด strategic deterrence วงเล็บปิด ซึ่งแม้จะไม่ได้ใช้ยิงอาวุธจริง แต่การมีเรือดำน้ำที่สามารถซ่อนตัวใต้น้ำได้เป็นเวลานานก็เพียงพอที่จะทำให้ฝ่ายตรงข้ามประเมินสถานการณ์ใหม่ เพราะไม่รู้ว่าเรืออยู่ตรงไหน และอาจพร้อมโจมตีเมื่อใด ในบางประเทศเรือดำน้ำถูกใช้ในภารกิจที่ไม่ใช่การรบโดยตรง เช่น การเก็บข้อมูลข่าวกรอง การติดตั้งอุปกรณ์ดักฟังในเส้นทางสื่อสารใต้ทะเล หรือแม้แต่การใช้ในภารกิจพิเศษทางวิทยาศาสตร์ การมีเรือดำน้ำ เอส ยี่สิบหก ที จึงอาจเป็นบันไดก้าวแรกให้ไทยพัฒนาภารกิจในระดับที่ลึกซึ้งขึ้น และสร้างความเชื่อมโยงกับประเทศพันธมิตรในด้านความมั่นคงที่ก้าวไปไกลกว่าที่ผ่านมาในเชิงเทคโนโลยี เอส ยี่สิบหก ที เป็นเรือดำน้ำที่พัฒนามาจากรุ่น Yuan Class ของกองทัพเรือจีน ซึ่งมีชื่อเสียงเรื่องความเงียบและความคล่องตัว เทคโนโลยี เอ ช่วยให้เรือดำน้ำไม่จำเป็นต้องลอยขึ้นมารับอากาศบ่อยๆ ต่างจากเรือดำน้ำรุ่นเก่าที่ต้องลอยขึ้นทุกไม่กี่วันเพื่อลดการใช้แบตเตอรี่ เทคโนโลยีนี้ทำให้การตรวจจับเรือดำน้ำของศัตรูยากขึ้นมาก่อ อีกทั้งยังสามารถทำงานในเขตที่มีความอ่อนไหวสูง เช่น บริเวณที่มีเส้นทางเดินเรือขนส่งน้ำมัน หรือเขตที่มีความขัดแย้งทางการเมือง โดยไม่ถูกพบเจอง่าย เขาเมื่อมองไปที่ประเทศอื่น ๆ ในภูมิภาค จะเห็นได้ว่ามีการแข่งขันด้านขีดความสามารถใต้น้ำที่เข้มข้น สิงคโปร์มีเรือดำน้ำชั้น Archer Class และ Type สองร้อยสิบแปด เอส เค ซึ่งถือว่าทันสมัยที่สุดรุ่นหนึ่งของโลก เวียดนามมีเรือดำน้ำ Kilo Class ของรัสเซียที่มีสมรรถนะสูง มาเลเซียก็มีเรือดำน้ำ Scorpene Class ซึ่งออกแบบโดยฝรั่งเศสและสเปน ส่วนอินโดนีเซียมีเรือดำน้ำ Nagapasa Class ที่พัฒนาร่วมกับเกาหลีใต้ การไม่มีเรือดำน้ำในขณะที่เพื่อนบ้านต่างมี จึงทำให้ไทยดูด้อยกว่าในเชิงยุทธศาสตร์ และอาจถูกมองว่าไม่สามารถรักษาผลประโยชน์ในทะเลของตนเองได้เต็มที่ผลกระทบด้านเศรษฐกิจของโครงการเรือดำน้ำมีหลายระดับ การจัดซื้อที่มีมูลค่ากว่า หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย ล้านบาท ไม่เพียงแต่กระตุ้นเศรษฐกิจในอุตสาหกรรมป้องกันประเทศ แต่ยังเป็นแรงผลักดันให้เกิดการจ้างงานและการพัฒนาบุคลากรในสายอาชีพที่เกี่ยวข้อง เช่น วิศวกรเครื่องกล วิศวกรไฟฟ้า และผู้เชี่ยวชาญด้านระบบอาวุธ นอกจากนี้ การถ่ายทอดเทคโนโลยีจากจีนยังช่วยให้ไทยมีโอกาสสร้างอุตสาหกรรมต่อเรือดำน้ำของตนเองในอนาคต แม้จะเริ่มจากการเรียนรู้ขั้นพื้นฐาน เช่น การบำรุงรักษาและการประกอบบางส่วน แต่หากพัฒนาไปเรื่อย เขาไทยอาจกลายเป็นศูนย์กลางด้านเทคโนโลยีเรือดำน้ำในอาเซียนได้ในทางการทูต การมีเรือดำน้ำช่วยเพิ่มน้ำหนักในการเจรจาระหว่างประเทศ เพราะแสดงให้เห็นว่าประเทศไทยมีศักยภาพในการปกป้องผลประโยชน์ของตนเองและไม่อ่อนแอเกินไป การสร้างสมดุลระหว่างมหาอำนาจอย่างสหรัฐอเมริกาและจีนถือเป็นโจทย์สำคัญ ไทยต้องใช้โอกาสนี้สร้างความสัมพันธ์ที่ดีทั้งสองฝั่งโดยไม่ทำให้ฝ่ายใดรู้สึกเสียเปรียบ การเลือกจีนเป็นคู่ค้าหลักในโครงการ เอส ยี่สิบหก ที จึงเป็นทั้งโอกาสและความท้าทาย เพราะจีนอาจใช้ความสัมพันธ์นี้เพื่อขยายอิทธิพลในภูมิภาค ขณะที่ไทยต้องรักษาความเป็นกลางเพื่อคงเสถียรภาพในความสัมพันธ์กับประเทศอื่นๆในระยะยาว การมีเรือดำน้ำยังส่งผลทางจิตวิทยาและความภาคภูมิใจของคนไทย เพราะทำให้ประชาชนรู้สึกว่าประเทศไทยก้าวทันโลกและไม่ล้าหลัง เมื่อเทียบกับประเทศอื่นๆ การได้เห็นกองทัพไทยมีเทคโนโลยีที่ทันสมัย เช่น ระบบโซนาตรวจจับเป้าหมาย ระบบควบคุมอาวุธอัตโนมัติ และเทคโนโลยีล่องหน ทำให้ความเชื่อมั่นในความมั่นคงของประเทศเพิ่มขึ้น นอกจากนี้ เรือดำน้ำยังมีบทบาทสำคัญในภารกิจมนุษยธรรม เช่น การค้นหาเรือประมงที่หายไป การกู้ภัยจากอุบัติเหตุทางทะเล หรือแม้กระทั่งการสนับสนุนในสถานการณ์ภัยพิบัติที่ซับซ้อนโครงการ เอส ยี่สิบหก ที ยังเป็นจุดเริ่มต้นของการสร้างเครือข่ายอุตสาหกรรมความมั่นคงไทย เช่น โรงงานผลิตอะไหล่ ศูนย์ฝึกบุคลากรเฉพาะทาง และการวิจัยพัฒนาเทคโนโลยีป้องกันประเทศภายในประเทศ หากรัฐบาลสนับสนุนในทิศทางนี้จริงจัง ไทยจะไม่เพียงเป็นผู้ซื้อเทคโนโลยีจากต่างประเทศ